สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูเนยเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกัน วันนี้นะคะจะเป็นการเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะคะก่อนที่เราจะไปเคลื่อนไหวประกอบเพลง เรามาวอร์มร่างกายกันก่อนเลย อันดับแรกหมุนหัวไหล่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปสลัดมือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปหมุนเอว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปนะคะเรามาเคลื่อนไหวประกอบเพลงกันค่ะ วันนี้นะคะครูได้นำเพลงข้าวโพดนะคะ มาให้เด็กๆได้ร้องกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันคือข้าวโพด ข้าวโพดของโปรดเด็กๆ เมล็ดสีเหลืองเล็กๆ เมล็ดสีเหลืองเล็กๆ ประโยชน์ของฉันนั้นมีมากมาย 1. บำรุงสายตา 2. ป้องกันท้องผูก 3. ดูแลหัวใจ 4 นั้นใช้ลดคอเลสเตอรอล 4 นั้นใช้ลดคอเลสเตอรอล กิจกรรมนี้นะคะคือกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมขยำกระดาษนะคะ เป็นรูปข้าวโพดนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ของคุณครูนะคะก็จะมีกระดาษสี กาว กระดาษใบงานนะคะเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะทากาวนะคะ ลงตรงรูปข้าวโพดของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆระวังกาวเลอะกันด้วยนะคะ เมื่อเราทากาวเสร็จแล้ว เราก็นำกระดาษสีที่เราชอบนะคะ คุณครูจะใช้สีเหลืองนะคะ ขยำเป็นผลข้าวโพดนะคะ ขยำแบบนี้นะคะ และนำไปติดตรงที่เราทากาวไว้นะคะ แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยค่ะ คุณครูนะคะก็ได้ขยำกระดาษสีเหลืองตัวฝักข้าวโพดนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปคุณครูจะมาขยำสีเขียวนะคะ ตรงเปลือกของข้าวโพดกันค่ะ อันดับแรกเราทากาวก่อนนะคะ เราขยำนะคะและติดลงไปได้เลย คุณครูนะคะก็ได้ขยำกระดาษนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ของเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปภาพนะคะ มาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมเล่นตามมุมนะคะ คุณครูได้นำมุม4มุมนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน มุมที่1คือมุมวิทยาศาสตร์ มุมที่2มุมบล็อก มุมที่3มุมบทบาทสมมติ และมุมที่4นะคะ มุมหนังสือนิทานนะคะ เนื่องในสถานการณ์โควิดนะคะทำให้เด็กๆนะคะ ไม่สามารถมาเล่นที่โรงเรียนได้ คุณครูนะคะอยากให้เด็กๆนะคะ จัดมุมขึ้นที่บ้านของตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมอะไรก็ได้นะคะ ที่เด็กๆสนใจนะคะ ให้เด็กๆจัดขึ้นเล่นๆอยู่ที่บ้านนะคะ และเด็กๆนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดคุณครูกันด้วยนะคะ กิจกรรมนี้นะคะคือกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ในหน่วยของข้าวโพดค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มารู้จักในส่วนประกอบของต้นข้าวโพดกันค่ะ ดูซิว่าต้นข้าวโพดมีลักษณะเป็นอย่างไร มีส่วนประกอบอะไรบ้าง เด็กๆเห็นไหมเอ่ย ก็จะมีลำต้น ใบ และดอกนะคะ อีกอย่างนึงก็คือจะเป็นผลนะคะ นี่ผลของมันนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาแยกกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อะไรเอ่ย นี่คือใบนะคะ ต่อไป ดอก ต่อไปนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย ลำต้นนั่นเอง และสุดท้ายนะคะก็คือ ผลนะคะ ส่วนประกอบของข้าวโพดก็มี 4 อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือ ใบ ดอก ลำต้น และผลของมันนั่นเอง
กิจกรรมกลางแจ้งนะคะ เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆนะคะ ได้ออกมาเล่นนอกสถานที่นะคะ และวันนี้นะคะคุณครูก็ได้มีกิจกรรม มาแนะนำนะคะ มี การเล่นทราย การเล่นบอลนะคะ หรือจะเป็นเกมต่างๆนะคะ เด็กๆสามารถนะคะ คิดหาวิธีเล่นหรือว่าคิดกิจกรรมขึ้นเล่นได้ตามใจชอบของเด็กๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเล่นกับผู้ปกครองหรือเล่นกับเพื่อนๆนะคะ เด็กๆสามารถ คิด วิธีเล่นนะคะ เองได้ตามความใจชอบของเด็กๆได้เลยนะคะ และเด็กๆนะคะควรระมัดระวังนะคะ การบาดเจ็บ การล้มด้วยนะคะ
ต่อไปนะคะเป็นเกมการศึกษานะคะในหน่วยของข้าวโพดค่ะ วันนี้นะคะเป็นเกมจับคู่ภาพเงานะคะ ส่วนประกอบของข้าวโพดค่ะ ก็จะมีรูปนะคะลำต้น ใบ ผลอ่อน ผลข้าวโพด และผลข้าวโพดที่มีใบนะคะ เดี๋ยวเรามาจับคู่รูปแรกกันเลยนะคะ ลำต้นนะคะ รูปไหนเอ่ย รูปนี้นะคะ คือภาพเงาของลำต้น ต่อไปใบค่ะ รูปนี้นะคะคือใบนะคะของข้าวโพดนะคะ ต่อไปค่ะ ผลอ่อน รูปนี้นะคะ ถูกต้องไหมคะ ต่อไป ผลข้าวโพดนะคะ รูปนี้นะคะ ถูกต้องไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ ผลข้าวโพดที่มีใบนะคะ ที่มีเปลือกนะคะ รูปนี้ถูกต้องไหมคะ